เก้านะครับ จิตตาลงทุนตัดเย็บเสื้อและกางเกง ชุดละเจ็ดร้อยบาทนะครับคำว่าชุดละเจ็ดร้อยบาทแปลว่ามันก็ต้องประกอบด้วยสองส่วนนี้เนาะทั้งเสื้อและกางเกงนะครับ ถึงรวมเป็นชุดได้นะครับ คราวนี้เราก็ปิดราคาขายนะครับ ขายเป็นชุดเลยครับ ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะเก้าร้อยห้าสิบบาท โดยคิดกำไรส่วนของเสื้อไว้นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และคิดกำไรของกางเกงไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ถ้าเอาตามที่โจทย์พูดนะครับ เรามาดูคำว่ากำไรก่อน นะครับ กำไรเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยก็คือกำไรเกิดจากอะไร นะกำไรก็ต้องเกิดจาก ขายลบทุนใช่ไหม นะครับ ก็คือ ราคาที่เราจะขายเขาอะลบด้วยราคาทุนของเราเขาเรียกว่ากำไร นะครับ คราวนี้ ขอพูดง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ก็คือถ้าหากว่า เราจะเอากำไรของเสื้อใน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้คิดแบบนี้เลยฮะ ก็คือคิดว่า ในส่วนของราคาขายเนี่ย ก็ต้องขายในส่วนของเสื้อเนี่ย เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เปอร์เซ็นต์เอง ก็คือทุนมันร้อยอ่ะ ก็คือหมายความว่าอันเนี้ยถ้าทุนเป็นร้อยนะ มันต้องขายหนึ่งร้อยสี่สิบอ่ะ เพื่อให้ได้เป็นกำไรสี่สิบทันไหม อย่างเงี้ย ความหมายอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไอ้ราคาขายก็เลยเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบหารด้วยทุนนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คูณด้วยทุนของเสื้อ นะ ทุนของเสื้อคือสอเสือ เขียนบอกครูหน่อยแล้วกันนะ ให้ทุนของเสื้อ เท่ากับสอเสือ แล้วก็ทุนของ กางเกงนะครับ เท่ากับกอไก่ โอเค งั้นเราต้องขายเสื้อเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเสื้อเลย คิดออกมาเป็นทศนิยมก็คือได้ หนึ่งจุดสี่ สอเสือ นะครับ งั้นทำนองเดียวกันเนี่ย ถ้าเราจะขายของกางเกงเนี่ย กางเกงเขาต้องการกำไรเท่าไหร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ก็ต้องขายเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบส่วนร้อย นะครับ ของกอไก่เอง กางเกง ของทุนกางเกงอ่ะ ก็คือ หนึ่งจุดสาม กอไก่ นะครับ คราวนี้ถ้าเราแบบเก่งๆนะ เราก็จะสังเกตได้เลยครับ ก็คือถ้าเราเห็นว่าเราต้องการจะกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราต้องขาย หนึ่งจุดสี่ นะ มันจะมองเป็นการขาย หนึ่งจุดสี่ ได้ มันมาจากไหนก็ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นั่นแหละนะครับ ส่วนไอ้เราต้องการกำไรขายกางเกงเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าต้องขายเท่าไหร่ ก็คือ หนึ่งจุดสามศูนย์ เอง นะครับ ถ้าเราเทียบกับเหมือนกับตัวสเกลเป็นหนึ่งอ่ะหนึ่งคือทุนแปลว่าต้องขาย หนึ่งจุดสาม นะครับของกางเกงแล้วก็ขาย หนึ่งจุดสี่ ของเสื้อ โอเคถ้าเราตีความตรงนี้ได้นะ ไปต่อง่ายๆเลยครับอ่ะไปต่อเลยนะ เขาก็มีสิ่งที่เขาบอกไง เขาไปขายเป็นชุดใช่ไหม ขายเป็นชุดคือเก้าร้อยห้าสิบบาท ก็เลยสรุปได้ว่าอะไรครับ หนึ่งจุดสี่ สอเสือ บวก หนึ่งจุดสาม กอไก่เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเก้าร้อยห้าสิบ ในทำนองเดียวกันครับถ้าในเรื่องของทุนเนี่ยนะ เรื่องของทุนเนี่ย ก็คือสอเสือบวกกอไก่จะต้องมีค่าเท่ากับ เจ็ดร้อย นะครับ เป็นสมการหนึ่งสมการสอง แต่สมการสองขอจัดเรื่องจัดรูปนิดหนึ่งครับ ก็คือกอไก่ก็จะเป็นเท่ากับ เจ็ดร้อยลบสอเสือเนาะ นะครับเป็นตัวนี้ ให้เป็นเบอร์สอง นะครับแล้วเราก็แทนค่า สองในหนึ่งเนาะ อ่าสองในหนึ่ง นะครับหนึ่งก็คือมี หนึ่งจุดสี่ เนาะ หนึ่งจุดสี่ สอเสือ บวกกับ หนึ่งจุดสาม กอไก่ แต่กอไก่เนี่ยเราจะแทนด้วยสมการที่สองเข้าไปนะครับคือได้เจ็ดร้อย ลบสอเสือ มันจะได้เหลือแค่ตัวแปรเดียวไง เท่ากับเก้าร้อยห้าสิบ อ่ะก็คิดต่อไปครับ เห็นตัวเลขอยู่หน้าวงเล็บที่มีการบวกลบนะครับกระจายเข้าไป เอา หนึ่งจุดสาม คูณเจ็ดร้อย ได้เก้าร้อยสิบ บวกเก้าร้อยสิบ ลบ หนึ่งจุดสาม สอเสือ เท่ากับเก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ สอเสือลบ หนึ่งจุดสาม สอเสือได้ ศูนย์จุดหนึ่ง สอเสือ ลบกันกันได้สี่สิบ แปลว่าสอเสือก็มีค่าเท่ากับ สี่ร้อยนี่เอง นะครับ งั้นแปลว่านี่ก็คือทุนนั่นเองนะทุนสอเสือคือสี่ร้อยบาท พอทุนสอเสือสี่ร้อยบาทเราจะไปหาทุนกางเกงได้ นะฮะแทนในสมการที่สองนะกางเกงก็คือเจ็ดร้อยลบสอเสือคือสี่ร้อย แปลว่าลงทุนกางเกงไปสามร้อยบาท นะครับ งั้นข้อหนึ่งนี้ตอบไปแล้วนะครับ ราคาต้นทุนของเสื้อและกางเกงก็คือต่อไปว่าเสื้อคือสี่ร้อยบาทกางเกงคือสามร้อยบาท นี่คือข้อหนึ่งแล้ว เก็บไหมข้อหนึ่ง ต่อไปข้อสองนะครับจิตตาขายเสื้อและกางเกงชุดนี้ได้กำไรเฉลี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ขายเสื้อและกางเกงได้กำไรเฉลี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือขายทั้งชุดอะ ขายเสื้อและกางเกงชุดนี้นะขายทั้งชุดนะได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ แทบจะไม่ต้องคิดอะไรมากครับเพราะว่ามันก็เขาบอกราคาขายกับราคาทุนมาแล้วไงตั้งแต่แรก นะครับก็มาลบกันเนาะ อ่ะข้อสองนะครับ แปลว่าคิดกำไรเลยใช่ไหมครับกำไรก็ขายลบทุน นะก็คิดไปฮะ เก้าร้อยห้าสิบลบเจ็ดร้อย เท่าไหร่อ่ะ สองร้อยห้าสิบ นะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะก็คิดเป็น เวลาคิดก็คิดไงครับก็เอากำไรเนาะ หารด้วยทุนนะฮะแล้วคูณร้อย นะแทนเข้าไปฮะ สองร้อยห้าสิบหารด้วยเจ็ดร้อย แล้วคูณร้อยอีกทีนะครับเพื่อทำเป็นเปอร์เซ็นต์ ตัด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 นะครับ ก็เป็นสองร้อยห้าสิบหารด้วยเจ็ด ได้ที่ไม่พอนะครับเขียนตัวนี้นะ สามสิบห้าจุดเจ็ด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นคำตอบนะครับของข้อสอง